ข้าวหอม <laughs> มองเลยไงลูก ไปเตรียมตัวเร็วๆ บายบายเด็กๆเตรียมตัวกินอาหารเม็ดเช้าวันอังคารนะคะ เช้าวันอังคาร ไปเร็วๆเตรียมตัวเลย ไปนั่งรอตรงนู้นเลย กล้องหอม นี่ของเราอยู่นี่ กล้องข้างหลังก่อนกล้องข้างหลังก่อน อ่ะ อ้าว ไปนิดนึงไปนิดนึงไปนิดนึงอ่ะสวยไอ้เชอรี่เขาจีเอาอ่ะ เอาจีลูกอาหารมา โน่นถุงทองเนาะ ของหนู ไปกินดีๆ แต้ม แต่ไม่กินล่ะ โอ้โห เขาตาก นอนกินเลย นั่นไงข้าวตังกับข้าวปุ้นยังไม่ขึ้นมากิน แล้วก็มีข้าวตากอยู่ข้างล่างเอ้ข้าวเปลือก แล้วก็ปอเปี๊ยะอยู่ข้างล่างอีกสองตัวหมา โอ้โหนู่นก็เชิดหน้านู่นก็นอนเชิดหน้านู่นเห็นไหมนู่น ต่อมแต้มนอนเชิดหน้านู่นไม่ยอมกินอาหารเม็ดนู่นเห็นไหม แหมเรื่องเยอะนั่นเราต่อมแต้ม หมาแมวบ้านนี้เป็นหมาแมวโดนปล่อยทุกตัวนะคะ ปลาข้าวตังกับข้าวปุ้นยังไม่ขึ้นมากินนะคะ ตากกินของเองไปไม่ต้องไปแย่งน้อง อ้าวข้าวเหนียวอิ่มแล้วเหรอลูก กระโดดมานี่หนูอิ่มแล้วเหรอ หนูอิ่มแล้วเหรอ ใครอิ่มอ๋อข้าวกล้องอิ่มแล้ว แต่ไม่กินละแต้ม ดูแหมเขาเมิน แต้มทำไมไม่กิน ก็ตากกับทั่วเองอยู่นั่นนะไม่ต้องไปแย่งน้องนะ ไม้นะตาก ไม้นะ <laughs> ฟังรู้เรื่องคำว่าไม้ กีไม่กินละลูก กินให้อิ่มสิ นั่นเห็นไหมเห็นพี่ถุงทองเห็นไหมนะเห็นไหม กินง่วนเลย สวย อันนี้ข้าวสวย สวยมากสวยไม้ เอาไปแล้ว อิ่มแล้วถุงทอง ถุงทอง อีกชื่อหนึ่งคือทองใบสี ทองไปไหนลูก ไปแล้ว ไปแล้ว ไปที่นอนแล้ว ไปแล้ว ถุงทอง นู่น เชอรี่ ย้ายถ้วย เดี๋ยวกินถ้วยเก่า เอาสวยเลยลูก แป๊บนึง ถอยก่อน ถอยก่อน แป๊บนึง กำลังทอดปลาเกลือใส่บาตร เชอรี่กินเลยไม่ต้องมอง กินเลย อ้อนไปไหนมาอ้อน หืม ไปไหนมา กาแฟผสมไมโลกันนะคะทุกคน ผสมไมโล กาแฟผสมไมโล ก็หอมทำไมย้ายถ้วยของเราน่ะนะ หืม สตางค์ไหนของเราอะนู่นน่ะ ไปยืนน้องไป ไปไป มาลงมาเดี๋ยวเอานี่ให้ อ่ะกินนี่ก็ได้